คุณสุจินตนานะครับ จัญญาทิพย์กุลนะครับ ท่านประธาน มูลนิธิก้าวยั่งยืนนะครับ ท่านศิลปินแห่งชาติ ศิลปินทุกท่าน ท่าน ผู้บริหารของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล และก็ผู้เข้าร่วมแถลงข่าว ท่านผู้เกียรติทุกท่านนะครับ ก็ขออนุญาตต้อนรับสู่ ห้องสิรินธร อาคารเฉลิมพระเกียรติ โรงพยาบาลศิริราชแห่งนี้นะครับ ก็ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เจ็ด ปีแล้วนะครับ ที่เราคงจำได้นะครับ ในทุกๆวัน จะมีประชาชนจำนวนมาก ใช้ว่ามากไม่พอจำนวนมหาศาล ที่มาอยู่ที่ลานพระบรมราชานุสาวรีย์ของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมกรมราชชนก แล้วก็ศาลาศิริราชหนึ่งร้อยปี เพื่อที่จะมาเฝ้า ฟังข่าว แล้วก็ร่วม สวดมนต์ถวาย เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชนาถบพิตร กษัตริย์ที่เป็นที่รักยิ่งของชาวไทยทุกๆคนนะครับ ตลอดห้วงเวลาที่ผ่านมาผมคาดว่าเป็นปีในฐานะที่ตอนนั้นก็เป็นผู้บริหารคนหนึ่ง ที่ช่วยดูแล ความเรียบร้อยของพื้นที่ศิริราชครับ ด้วยความ ทราบว่า คณะแพทย์ทุกๆคนก็มีความตั้งใจที่จะ ใช้ความรู้ความสามารถ ที่จะ ถวายการรักษาให้กับพระองค์ท่าน ที่ทรงพระประชวร แต่เวลาที่ผ่านมาเราก็ทราบดีว่า พระสุขภาพของพระองค์ท่าน ก็ค่อยๆถดถอยลงมา จนกระทั่งถึงวันที่เราไม่อยากให้เกิดก็คือวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา สิบห้าจุดห้าสอง น.ซึ่งเป็นวันเวลาที่พวกเราชาวไทย เราใจสลาย แล้วก็เสียใจเป็นอย่างยิ่ง ถ้าเราอยู่ที่ลานพระบรมราชานุสาวรีย์ก็จะเห็นทุกคน ร้องไห้แล้วก็เสียง คร่ำครวญ ถึงการที่เราเสียพระมหากษัตริย์ที่เป็นที่รักยิ่งของพวกเราชาวไทยทุกๆคน อย่างไรก็ตามพระองค์ท่านเสด็จสวรรคต ไปแต่เพียงกาย พระองค์ท่านยังอยู่ในใจของคนไทยเราทุกๆคนมาถึงทุกๆวันนี้ แน่นอนที่สุดครับ ศิริราชก็เป็นที่ที่ เรา ทราบดีอยู่ว่าเราได้ถวายการรักษาของพระองค์ท่านอย่างเต็มความสามารถมาโดยตลอด แล้วก็เป็นที่ที่ เราเองก็ทราบว่านี่คือที่แห่งประวัติศาสตร์ ที่เราจะจารึกไว้ใน ประวัติศาสตร์ชาติไทยของเรานะครับ เพื่อเป็นการน้อมรำลึกแล้วก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ของพระองค์ท่าน ทางคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลก็ได้จัดงานน้อมรำลึกถึงพระเมตตาคุณพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านมาตลอด เจ็ด ปี เช่นเดียวกันครับ โดยงานที่เราได้ตั้งชื่อไว้ก็เป็นการเทิดพระเกียรติพระองค์ท่านก็คืองานกราบศิลการพระภูบาลนวมินทร์ ในหลวงผู้ทรงสถิตในดวงใจของคนไทย ซึ่งปีนี้ก็เช่นเดียวกันครับ เราจะจัดงานในวันที่วันศุกร์ที่ สิบสาม ตุลาคม โดยงานก็จะเริ่มตั้งแต่ตอนเช้าเลยครับ เราจะจัดพิธีตักบาตร เชิญชวนให้ประชาชนทุกคนมาร่วมกันที่ศิริราช มารำลึกถึงสิ่งที่พวกเราได้ ได้ประกอบได้แสดงความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่านมาโดยตลอด นอกจากนั้นก็ยังมีพิธีสวดพระพุทธมนต์และสดับปกรณ์ แล้วเราก็จะมีพิธีกราบสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รวมทั้งเราจะมีการเจริญจิตภาวนาเป็นเวลา เก้า นาที ให้รำลึกถึงเวลา สิบห้าจุดห้าสอง น.ในวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า ครับ แล้วเราก็มีปาฐกถาเทิดพระเกียรติ ซึ่งทุกปีเราก็ได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์สุเมธตันติเวชกุล ท่านเลขาธิการมูลนิธิชัยวัฒนชัยพัฒนา ซึ่งในแต่ละปีที่ท่านมาพูดเนี่ย มันจะมีเกร็ดที่ผมคิดว่าพวกเราน่าจะได้ทราบจากคนที่ถวายงานและใกล้ชิดพระองค์ท่านมากที่สุดครับ ซึ่งในในปีนี้ ท่านก็บอกว่าพูดมาเจ็ดปีแล้ว แทบจะไม่มีเกร็ดนะแต่ผมเฝ้าติดตามฟังท่านทุกปีไม่เหมือนกันเลยครับ ซึ่งปีนี้จะเป็นปีที่ขออาจารย์สุเมธว่าน่าจะมีเกร็ดที่เป็นสิ่งที่พระองค์ท่านทรงมีความสุข กับเรื่องที่สามารถทำให้พวกเราคนไทยมีความสุขด้วย เรื่องราวอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราชวนขันหรืออะไร ซึ่งพระองค์ท่านมีมีหลายมุมมากนะครับ นี่ก็จะเป็นปีหนึ่งที่อยากจะเชิญทุกท่านมาฟังในวันดังกล่าวนะครับ ก็น่าจะเป็นช่วง สิบเอ็ด โมงของวันที่ สิบสาม ตุลาคมครับ แต่ปีนี้เป็นปีที่พิเศษยิ่งเลยครับ ที่เราได้รับความเมตตาจากมูลนิธิเก้ายั่งยืน จากท่านคุณจินสุจินตนา แล้วก็ท่านศิลปินทุกๆท่าน ที่กรุณา มาจัดแสดงนิทรรศการภาพถ่าย ที่แสดงให้เห็นถึง กษัตริย์คู่ราษฎร หรือทีมว่า The King Loves Thais ซึ่งผมคิดว่า เราจะหา การจัดนิทรรศการอย่างนี้ได้ยาก ที่ทุกๆท่านหลอมรวมจิตใจ เอาผลงาน ที่แสดงถึงความจงรักภักดี ที่ท่านได้แสดงออกมาในรูปแบบของไม่ว่าจะเป็นภาพวาด ภาพถ่ายหรือประติมากรรมทั้งหมด ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าจะทำให้พวกเรา ทราบถึงพลังความรัก พลังความผูกพัน ที่พระมหากษัตริย์ ที่มีต่อ คนไทยของเรา ซึ่งผมเชื่อมั่นนะครับว่าการจัดนิทรรศการนี้จะทำให้พวกเราหลอมรวมใจ เพื่อที่จะทำให้ชาติไทยของเราสังคมไทยของเรา มีความมั่นคง ตามรอยพระราชปณิธานที่พระองค์ท่าน อยากให้สังคมไทยเราเป็นอย่างนั้น แล้วก็ขอบคุณทางศิริราชมูลนิธิเช่นเดียวกันนะครับ ที่มาร่วมช่วยกันตรงจุดนี้ครับ ก็อยากจะขออนุญาตเรียนให้ทุกท่านทราบในเบื้องแรกนี้ก่อนครับ ขอบคุณครับ